Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police. I need all available units on this. Get them going code 3.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการ thebreakout c.g นะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเอ้ยคุณก็อยู่กับผมในเกม Need for Speed Most Wanted yeah เปิดมาก็ซิงเลยเว้ย ขอบอกไว้ก่อนนะว่ารอบนี้ผมยังไม่เล่นโปรยโอ้ย เนื่องจากว่า channel ผมนี่แม่งคน subscribe โคตรเยอะเลยเฮีย ก็เลยต้องมาเล่น <laughs> ไม่ใช่กูเล่นเปล่าอีกนะเฮีย มากับ BMW นะ คู่ใจนะฮะ คนหล่อเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะพากอะไรดีวะเฮีย เล่นเกมรถนี้มันพลาดไม่ได้เลยผมมีสติเกินไปฮะ เขาบอกว่าสติในการขับรถต้องมีนะมันอยู่ไม่ได้จริงๆไง นั่นรอเลยเว้ย <laughs> ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วเอ๊ะหลายปีถึงเหรอ1 ปีเองไม่เป็นไรหรอกฝีมือคงไม่ตกมั้ง1 ปีหรือไม่ถึงวะไอ้เหี้ย ไม่ถึงหรอก1 ปีประมาณ 5-6 เดือนได้มั้ง ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นนานเลยเย่ ตั้งแต่เล่นมานี้ใช้แต่โปรอะขอบอกไว้ก่อน จะอวดทำไมวะใช้โปร ไม่ได้ไม่ใช้มันอยู่ไม่ได้เมื่อก่อน ชนแม่งเลย มาเลย เย็บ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 ไม่เป็นวะเฮ้ยแม่งตามมาแล้วเชี่ย ไม่เป็นไร ชิบหายชนอย่างเดียวเลย ไม่รอเลยวะ ชนแม่งเลยไม่รอแล้ว นี่ดิฟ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  โอ้โหอย่างรอครับ <laughs> โอ้ รถเอง โอ้ โอ้โห แบ็คลิสคนที่สองบลู บัวมึงโอ้ยเหี้ยแม่งนำก่อนเลยเหี้ย นำเหรอมึงนำเหรอเดี๋ยวกูนำกลับไปดู เฮ้ยตำรวจมาว่ะไม่เป็นไร มาเลยกูไม่กลัวมึงหรอกกูเล่นมากี่ทีแม่งก็เจออย่างเนี้ย เล่นที่ร้านก็เจอ เล่นที่บ้านก็ยังเจอนะ
Units ahead, be on the watch. Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
แบ็คลิสคน สองครับยังตามไม่ทันเลยว่าตำรวจอันเนี้ย อะไรวะจองนี่มา อ๋อไปแล้วกูบ๊ายบายเชี่ย
Get me some help as quick as you can.
อะ อะไรวะ โอ้ ไม่สนแล้ว ไปอย่างเดียวแล้ว ชิบหาย ไม่ตายเว้ยตายเหรอไม่ตายอยู่แล้วเกมนี้ไม่มีวันตายนะ บึนบึนบึน ซีรีส์นี้ อาจจะได้ยินคำว่า บึนบึนบึน อย่างเดียวเลยเนี่ย งั้นกูไม่พูดอะไรเลยก็เป็นไปได้นะเนี่ยเชี่ย มาเลย อีกแล้ว นี่ อย่างโลนะ เดชื่อเกี่ยวบุลิงเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันหรือว่าอ่านไม่ออกวะอ่านไม่ออกยอมรับ
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
เอายังไม่ที ไป โกแล้วไปแล้วกูออกก่อนเลยโว้ โหเย้ เพื่อนเขาเล่น รุ่นใหม่แล้วกูยังเล่นของเก่าเลยแม่ง 2005 ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยคือ 2005แล้วไงอ่ะหายากเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะหามาได้ หรือเปล่า ช่างแม่งเลยเฮ้ย2012นี่มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยรุ่นของโมเดิร์นเต็นเนี่ย มันน่าเล่นมากเลยอะนะ มันน่าเล่นจนในนั้นผมสั่นไปหมดแล้วครับ เชี่ย เมื่อเอ้ย โอ้โห อุ้ยเชีย หมดรอเลยอะ หมดรอเลยอะไม่เป็นไรสองรอบอะนะ มึงแซงมากูก็แซงกลับนะ <coughs> แล็ปท็อปเย่ โอ้ดุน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  เกินไป นั่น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  โย เชีย สนุกจุงเบยจุงเบยปอง รอบนี้จะหล่อไหม รอบนี้ต้องหล่อให้ได้ เอาหล่อแล้ว หล่อ หล่อแดง
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting.
เอาแล้วมึง เลเซอร์ด้วย เลเซอร์ คนนี้คือแบ็คลิสคนที่หนึ่งใช่ไหมวะ อ่ะใช่เลยคนนี้หนึ่งเลย เก่งอะมึงมาเจอกับกูนี่มานี่มาเลย โอ้แสงมันแยงตามันช่างจ้าซะเหลือเกินอะ ตึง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  เราว่านะ ตามทันก็ตามมา ตามทันก็ตามมา เก่งอะมึงเก่งอะเก่งอะเก่งเท่ากูปะล่ะ นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย กูจะพูดดีไหมเนี่ยพูดเถอะ อันที่จริงในซีรีส์นี้ผมก็เคยทำมานะว่าอัดแล้วภาพมันไม่ตรงกับเสียงอะ ผมก็เลยลบคลิปทิ้งแม่งเลย เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวคนดูมันจะมาด่าผมอีกว่าเฮ้ย ด่าว่าอะไรวะ <laughs> มันต้องมาบ่นใส่ดิ ว่า
Multiple vehicles involved in a high-speed
พี่ทำไมพี่เหรอวะช่างแม่งเฮ้ยทำไมเสียงมันไม่ตรงกับภาพวะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ผมไม่เข้าใจ มึงมาอีกแล้วเหรอมึงเอาไงวะมึงเอาไงวะ เอาไงวะ เอาไงวะเอาไงวะ เอาไงวะอ๋อเลเซอร์มึงเลเซอร์ เลเซอร์แล้วคิดว่าหล่อ <laughs> ชนอย่าง slow อะ ไปละ ไฟไม่ได้เด็ก เอ้า สวนทางกับกูเฉยเลย <laughs> เอ้าแม่งขับไปจับเลเซอร์แล้วนะ กูอยู่นี่ไม่จับ เจริญแล้วครับ
10-10 on that suspect. He came up clean.
แหมแน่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  อาจจะไม่แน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 ่
Remaining units, be advised, vehicle went BCB.
ชน
Quadrant should be set up in the surrounding area.
เฮ้ยทำไมรถมันแรงอย่างวะแรงผิดปกตินะเนี่ย นั่นทำไมรถมันแรงอย่างวะ เชี่ยมันแรงขึ้นแล้วนะ เมื่อ กี้ทิ้งห่าง
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
เฮ้ย กูชนะแล้ว กูชนะแล้ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า สังนั้นเอ้า ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ คิดจะให้รถกูเสียก็เสียเลยแหละครับ โอเค มาต่อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย